ปักปักปักเดี๋ยวปัก
ปักธงฟันธง ปักธงละ
มาดูก่อนมาดูก่อน ก่อนวันนี้ เอาคนสุรินทร์ทีวีก็ขึ้นมาด้วย
<laughs> มานำครับผม้
โอ มานำเขานี่
<laughs> มานำเขาคือกัน
โอ้ยระวังตกเด้อระวังตกเด้อ
เออว่าสูงแท้
เดี๋ยวให้ปู่เขียนก่อน
สูงครับ
เอาเขียนอุ้ย
ปู่เริ่มเขียนแล้ว ปู่เริ่มเขียนแล้วครับคุณผู้ชม ปู่เริ่ม
ตัว บางทีมันอาจจะมากลับกันเนาะ อืม
มันจะมากลับกัน
ตัวมันมากลับกัน
ครับ
รวมมากลับกัน อืม ช่างก็ทำงานอยู่เหมือนกัน เราก็ทำงานพอเรา
ปู่กำลังทำสมาธิอยู่นะครับคุณผู้ชม
ปู่ทำงานเราก็ดิ้นรนขึ้นมา
กำลังจะเขียนเลขให้นะครับ
เพราะว่า ปู่บอกว่าถ้าให้ข้างล่างมันง่ายเกินไป มันต้องขึ้นมาข้างบน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวเดิมหรือตัวเดียวกันหรือเปล่า นะครับ ตัวเดียวกันหรือเปล่า เราจะไปดูกันว่าปู่คำแสนอยู่ตรงไหนเนาะ ครับคุณผู้ชมแล้วปู่คำแสนอยู่บนหลังคา นะครับ เห็นว่าปู่คำแสนอยู่บนหลังคานะครับ วางตกเด้อปู่ <laughs> เอ้า กี่นิ้วขึ้นไปแล้วครับเฮ้ย ขึ้นไปแล้วป่ะ โอ้ อาจะขึ้นไปไหนน่ะ
ไปข้างบนก่อนตามปู่ก่อนทำงานอยู่ข้างบน
ไปไหน เอาเดี๋ยวผมขึ้นตามไปด้วย
ใครขึ้นได้ขึ้นไปเลย
โอ้ใครจะขึ้นไหวเนาะเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไปไหน โอ้ขึ้น
โอ้แล้วปักปักปักเดี๋ยวปัก
ปักธงฟันธง ปักธงละ
มาดูก่อนมาดูก่อน ดูก่อนวันนี้ เอาคนสุรินทร์ทีวีก็ขึ้นมาด้วย
<laughs> มานำครับผม้
โอ มานำเขานี่
<laughs> มานำเขาคือกัน
โอ้ยระวังตกเด้อระวังตกเด้อ
เออว่าสูงแท้
เดี๋ยวให้ปู่เขียนก่อน
สูงครับ
เอาเขียนอุ้ย
ปู่เริ่มเขียนแล้ว ปู่เริ่มเขียนแล้วครับคุณผู้ชม ปู่เริ่มเขียนแล้ว
อย่าแกวกอย่าแกวก ตัว บางทีมันอาจจะมากลับกันเนาะ อืม
มันจะมากลับกัน
ตัวมันมากลับกัน
ครับ
รวมมากลับกัน อืม ช่างก็ทำงานอยู่เหมือนกัน เราก็ทำงานพอเรา
ปู่กำลังทำสมาธิอยู่นะครับคุณผู้ชม
ปู่ทำงานเราก็ดิ้นรนขึ้นมา
กำลังจะเขียนเลขให้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะครับ
เพราะว่า ปู่บอกว่าถ้าให้ข้างล่างมันง่ายเกินไป มันต้องขึ้นมาข้างบน
อืม
เพื่อความลำบาก
อืม
อื
โอ้เออ
มนะครับ อ๋อตัวนี้นี่เองตัวนี้นี่เอง นะครับเขียนให้ในธงด้วย นี่ โอ้ ปู่ไม่พงเล็บ แต่ นี่ให้โอ้นะครับ
มีการขีดข้างล่างด้วย
การขีดข้างล่าง
เน้นเน้น
เขียนยันให้หน่อยสิคลังคลังจันคลังคลังจันคลังคลังเอาไปแขวนเนี่ยมันคลัง
หืม
เออ
โอ้ โอ้โห นี่นี่ รวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮง
อืม นี่ นี่แหละมันสิ่งที่แอดต้องการ นี่แหละสิ่งนี่
ตัวนี้เลยบ่
เออโอ้เอาธงไว้โอ้มันปลิวอย่างนี้
โอ้ธงปิวสวยนะนี่
ปลิวสวายได้ปูถือให้หน่อย
โอ้ให้ปูสะบัดธงให้หน่อยสะบัดธงให้หน่อย
ปูถือหน่อย
ปูสะบัดโอ้โห
อุ้ยทำไมมันไปคนละทิศคนละทางอะปู
สะบัดธง
เออมันผิดทางก็ดิ โอ้ปู เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปูก่อนโอ้ ปากแท้
อ่ะ
เออปาก
โอ้โห เอาเรียกมันกลับกันนะเนี่ย
เลขกลับกัน
โอ้ปู่
โอ้ชูแล้วชูแล้ว
ปู่ชูธงแล้วครับชูธงแล้ว
ปักไว้บนนี้เลยเปล่าปู
ปู่ชูธงแล้ว
ดูเราลงมา
ปู่ชูธงแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฟันธงแน่นอนเลยงวดนี้
เอา โอ้ขึ้นธงแล้ว
ขึ้นธงฟันธงแน่นอนเลยหกหนึ่งแปด หกหนึ่งแปด สอง หก หกหนึ่งแปดสองหก เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆงวดนี้ครับเด็ดมาก
ดูแอด
ๆเด็ดมากๆ
แอดสมุทรก็พยายามเหมือนกันนะครับใช้ความพยายามเหมือนกัน
พยายามส่องตัวเลขครับผมส่องตัวเลขมากเลย
ชูให้แล้วปูชูให้แล้ว
ชูธงแล้ว
เอาเดี๋ยวใจเย็นๆนะข้างล่าง
ปูชูธงแล้วครับ ชูธงแล้ว
โอ้ครับ
ปู่ชูธงแล้วครับ
แอดขึ้นสูงสุดนะครับ
ไหน ไอ้นกข้างล่างเป็นยังไง ได้ยินไหม ได้ยินไหม หก หนึ่ง แปด หก หนึ่งแปด ครับ สองสองหกสองหก เลขอยู่บนหลังคา เลขปู่ลงไปแล้วเลขอยู่บนหลังคา หกหนึ่งแปดกับสองหก ครับผม ฟันธงฟันธง ฟันธง ฟัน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 
ไม่ได้ยินยินเบามาก
หนึ่ง แปด
หกหนึ่งแปด หกหนึ่งแปด
สองหกสองหก
โอ้ เอาปูลง
อยู่บนหลังคา
โอ้
เลขอยู่ลงไปแล้วเลขอยู่บนหลังคา
อ๋อ
แปดกับสองหก
หกหนึ่งแปดกับสองหก
ครับผม
โอ้
ฟันธงฟันธง
ฟันสองบ่
ฟันธง ฟันฟัน
ฟัน โอ้โห ปูสู้แดดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แดดร้อน
ผมจะลงยังไงนะนี่ขาเริ่มสั่นแล้วครับ
อ่ะปูลงแล้วขึ้นเนี่ยหมายความว่าไงเนี่ยปู ซื้อขึ้นซื้อลงบ่นี่ลงแล้วขึ้นเนี่ย เอาขึ้นลงเอา โอ้โห เอาปูลงมาแล้วขึ้น อ่ะเราไปดู ตัวเลขนะครับฟันธงลงมาเลยครับ ตัวเลข เอา มาแล้วครับ ตัวเลขครับมาแล้ว เอาที่ลำบากมากเมื่อกี้นี้
โอ้ยลำบากมากครับเอาไปขึ้นไปข้างบน
เอา ข้างบนเลยบอก
เออนี่
โอ้ โห ชัดๆเลยตัวนี้
ชัดชัดเลย
โอ้มียันด้วย โอ้ คุณผู้ชมดูแบบชัดๆหกหนึ่งแปด สองหกล่างฟันธงเลย ฟันธงเลยอ่ะฟันธง อุ้ยเอ้ย งวดนี้ใช่ไหมครับพี่ช่วย
วันนี้ครับผม
ชอบไหม
ขึ้นเอามาจากข้างบนครับปูให้
ขึ้นมา
ข้างบน
สู้ขนาดนี้เลยเหรอพี่
สู้ครับ
ปกติไม่เคยขึ้นนะ
เพื่อเพื่อพี่น้อง
ปกติไม่เคยขึ้น
ไม่เคยขึ้นสูงมากครับนึกว่า
นึกว่าต่ำๆโอ้โห
<laughs> มันสูงมากเลยขึ้นไป
สู้ขนาดนี้
ครับผม
จะเลขสวยมากเลยเนาะ
สวยครับเลขนี้สวยมากครับ
สวยมากเลยแล้วก็มียันกำกับด้วยของแท้
มียันกับผมแท้เลยครับ
ของแท้ต้องมียันของปู่ด้วยเอา
ปูอยู่ข้างบน
เอาเอาไปได้ไหมเนี่ยปู่ให้ไหมเนี่ยไม่ให้ โอ้
อันนี้เอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ก่อน <laughs> ปูพันธงไว้ก่อนนะ
พันผม
สาธุก็ว่าเขาก็ไม่ช่วยมากอ่าสาธุสาธุครับผม
ครับครับนะ
ครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับเสียงดังก็คือเสียงเขาทำงานอยู่เนาะเสียงอาจจะรบกวนเข้าไปในเครื่องนะครับแต่ก็เป็นเสียงเครื่องนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ดังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดให้กำลังใจเราด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขเราได้แล้วนะครับ ปูฟันธงให้แล้วนะครับ ปูฟันธงให้แล้วนะครับตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับฟันธงบนหลังคาเลยนะครับ ฟันธงบนหลังคาถ้าถูกมาจะได้มีปัจจัยสร้าง วิหารปู่องค์เจ้ากาดำนะครับบนหลังคานะครับเนี่ย สูงที่มาเราก็ขึ้นไปอยู่สองท่านนะครับ อ่ะก็ไปตามตัวเลขไปถ่ายทำตัวเลขนะครับก็คลิปอาจจะ แบ่งปันกันมาให้ด้วยนะครับอ่ะ เอามาได้จะลงมา ลงมาเนี่ย ลงไม่ได้ อายุนั่นอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นโตส่ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง